ครับสำหรับสิ่งที่มือใหม่ต้องรู้ในการเทรดในตลาด CFD เลยนะครับ อย่างแรก ๆ ในการเทรดเนี่ยเพื่อนๆต้องรู้เรื่องของแนวโน้มก่อนนะครับ เรื่องของเทรนนะครับเทรนเนี่ยถ้าให้ดีก็คือต้องดูในกรอบ time frame 1 ชั่วโมงขึ้นไป นะครับถึงจะให้ความชัดเจนเรื่องของแนวโน้มนะครับมากกว่านะครับกรอบ time frame ที่เล็กกว่านะครับอย่างเช่น ถ้าเพื่อนๆเทรดหรือว่าเริ่มเทรดนะครับอย่างแรกควรจับแนวโน้มนะครับในกรอบ 1 ชั่วโมงหรือ 4 ชั่วโมงก่อน แล้วค่อยไปหาจังหวะในการเทรด time frame ที่เล็กลง นะครับยกตัวอย่างเช่นตอนนี้เนี่ย H4 นะครับสำหรับตัวราคาทองคำ เรามาดูกันก่อนนะครับสำหรับทองคำ time frame 4 ชั่วโมงเนี่ยมีเรื่องของ นะครับการ break out นะครับเทรนขาขึ้นลงมานะครับวิธีการหาแนวโน้ม 1นะครับเทรนขาขึ้นเพื่อนๆลากเส้นเทรนนะครับ low เชื่อม low ขึ้นไป แบบนี้นะครับ low เชื่อม low เนี่ยควรเชื่อมอย่างน้อย 2 จุดนะครับแบบนี้เราเรียกว่าแนวโน้มหรือว่าเส้นเทรนนะครับถ้าเชื่อมเกิน 2 จุดหรือ 3 จุดเนี่ยยิ่งดีนะครับยิ่งมีความแข็งแรงของแนวโน้มค่อนข้างมาก นะครับเมื่อไหร่ก็ตามถ้ากราฟมีการ break out ลงมาได้นะครับหรือว่าหลุดเส้นแนวโน้มลงมาแบบนี้เนี่ยเราเรียกว่าสัญญาณในการเปลี่ยนแนวโน้ม นะครับเท่ากับว่าเทรนหลักที่เป็น up trend เนี่ยถูกทำลายแล้ว นะครับเราลองมาหาเทรนต่อไปกันนะครับเทรนต่อไปนะครับให้เพื่อนๆระบุแนวโน้มนะครับ สำหรับเทรนขาลงเนี่ยก็คือการลากเส้นเทรนนะครับจาก high เชื่อม high ลงมานะครับนะ เชื่อมหลาย high ก็ได้นะครับเอาที่เพื่อนๆสะดวกนะครับนะ แบบนี้เห็นไหมครับ H4 นะครับแล้วก็ซูมเข้าไป H1 อีกนะครับเพื่อหาเทรนนะครับ H1 ด้วย นะครับอย่างเช่นเทรน H1 นะครับ time frame 4 ชั่วโมงเนี่ยH เราตีไปแล้วก็มาตี time frame 1 ชั่วโมงต่อ ถ้า 1 ชั่วโมงนะครับเพื่อนๆเชื่อม high ลงมานะครับให้ได้มากกว่า 3 high เนี่ยนั่นหมายความว่า ตอนนี้นะครับกรอบของกราฟหรือว่าเทรนของกราฟ 1 ชั่วโมงเนี่ยมาในลักษณะของการปรับตัวลง แล้วก็มีการขึ้นมา test แนวเส้นเทรน นะครับลักษณะแบบนี้เราเรียกว่ากรอบสวิงนะครับ high นะครับที่เขาทำ high ต่ำลงนะครับนะหรือถ้าเป็นภาษาเรียกเทรนก็คือเรียกว่านะครับ lower high นะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่กราฟขึ้นมา test แนว lower high หรือว่าแนว swing high เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมักจะมีการปรับตัวลงนะครับเสมอนะครับนะ ถ้าไม่สามารถ break out ขึ้นไปได้นะครับนะเพราะฉะนั้นระยะของเขาเนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงว่ากราฟจะลงไปประมาณไหน นะครับเรื่องต่อมาก็คือเรื่องของการใช้ Fibo นะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับ ทำ channel หรือว่าตีกรอบเอาไว้แบบนี้แล้วเนี่ยวิธีต่อมาให้เราใช้นะครับ Fibo นะครับนะFibo นะครับถ้าเป็นเทรนขาลงเนี่ยให้เราลาก จาก high ลงมาที่ low นะครับ Fibo นะครับ นะครับในกรอบนะครับนะ นี่จะเป็นวิธีการใช้ Fibo นะครับ Fibonacci นะครับนะลากจาก High ลงมาที่ Low ในกรอบนะครับ เพื่อนๆจะได้ระดับราคานะครับ เห็นไหมขึ้นแบบนี้นะครับ Fibo เนี่ยบอก แนวต้านนะครับที่แข็งแรง นะครับไล่ตั้งแต่ Fibo ที่ 38.2 นะครับ ตรงนี้ เรียกว่าแนวต้านที่ 1 แนวต้านที่ 2 ก็คือแนว Fibo ที่ 50 ตรงนี้ นะครับ Fibo ที่ 50 เนี่ยในความหมายหนึ่งเราเรียกว่าเป็นแนวพักตัวนะครับ เพื่อลงต่อ ส่วนใหญ่เนี่ย กราฟถ้า test แนว Fibo 50 เนี่ย นะครับมักจะไปต่อ นะครับส่วนใหญ่นะครับนะถ้าไม่ผ่านถ้ายืน 50 ขึ้นไปได้ก็จะมีแนว Fibo สุดท้ายเรียกว่าแนว 60.8 หรือว่าแนว ต้านที่แข็งแรงมากที่สุด นะครับเรียกว่า Fibo 60.8 นะครับอย่างเช่นทองคำตอนนี้เนี่ยนะครับมีการขึ้นมาถึงบริเวณ Fibo 50 หรือ Fibo พักตัวไปต่อแล้ว นะครับสิ่งสำคัญก็คือนะครับรอ Price Sell แล้ว follow ตามแนวโน้ม ลงไป นะครับซึ่งเวลาเราเทรดเนี่ย เราต้องใช้ตัว Fibo Extension อีกตัวหนึ่งในการดูระดับราคาที่กราฟจะไป นะครับFibo Expansion นะครับนะ ลากจาก High ลงมาที่ Low นะครับแล้วดึงไปที่ Fibo 50 แบบนี้ นะครับเราจะได้ ระดับราคานะครับที่ใช้เป็น target ในการเทรด นะครับหนึ่งก็คือเป้าแรกนะครับเป้าที่ 60.8 นะครับเรียกว่าเป้า target ตามกรอบ Fibo Extension นะครับ 38.2 เป้าที่ใกล้ที่สุดนะครับตรงนี้ เพราะฉะนั้น target ของทองคำก็คือ 2970 นะครับตรงนี้เป้าที่ 1 เป้าที่ 2 ก็คือ 2944 2945 แล้วก็เป้าสุดท้ายนะครับ 2906 2907 ตัวนี้เรียกว่า target ตาม ระดับราคา Fibonacci นะฮะ expansion วงเล็บนะครับนะเพราะฉะนั้นกรอบของเขานะครับเรียกว่า swing lower low ด้านล่างนะครับเวลากราฟทำ lower high เสร็จเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือลงไปทำ lower low แบบนี้ นะครับนะเราก็จะได้กรอบ target ของเขาแล้วถ้าเบรกตรงไหนถึงจะถือว่าเปลี่ยนกรอบเปลี่ยนแนวโน้มนะครับสำหรับทองคำเนี่ยหรือว่าสำหรับกราฟอะไรก็ตามนะครับในกรณีที่ถ้ายืนเหนือบริเวณ Fibo ที่แข็งแรงมากที่สุดได้ก็คือ Fibo ที่ 60.8 นั่นหมายความว่ากราฟเนี่ยอาจจะไปต่อแล้วหรือก็คืออีกในหนึ่งถ้ากราฟทองตอนนี้ยืนเหนือ 3020 ก็ถือว่า เขาเปลี่ยนแนวโน้มหรือว่าเขาไปต่อนั่นเองตอนนี้ควร cut loss นะครับแต่ถ้าไม่ยืนก็สามารถที่จะ run ลงไป take profit ตามกรอบได้นะครับอย่างที่เรากาง Fibo กันมาแบบนี้ นะครับแล้วถามว่าแนวรับแนวต้านสำคัญไหมในการเทรดแนวรับแนวต้าน นะครับก็สำคัญนะครับแต่ต้องดูบริเวณที่เกิดเป็นโซน demand หรือว่า supply zone ด้วยนะครับว่ามีอะไรลงไป action บริเวณนั้นหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็จะเป็นวิธีการ วิเคราะห์กราฟนะครับเทคนิคพื้นฐานนะครับที่มือใหม่ต้องรู้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมโค้ชเจคุณเจด้วยนะครับ